สวัสดีค่ะ เดทแรกนะคะ สายฝอ <laughs> เดทแรกนะทุกคนไม่ว่าคุณจะคุยกับเขานานแค่ไหน หรือแป๊บเดียวเมื่อฝรั่งนะคะ ไปเจอคุณที่ประเทศไทยนะคะ เดทแรกไม่ว่าคุณจะทำกิจกรรมอะไรกับเขาหรือเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ คุณมีความรู้สึกและคุณจะรู้ว่าผู้ชายคนนี้คุณชอบเขาไหม คุณอยากจะรู้จักเขามากขึ้นไหมนะคะ ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนนะ คุณไม่แน่ใจ ถ้าคุณไม่แน่ใจ คุณถามเขาค่ะ คนที่มีความรู้สึกนะ อย่างตอนที่โบ๊ทเนี่ย คนอื่นที่ไม่ใช่มิสเตอร์นะ มีทั้งที่ชอบและไม่ชอบ ผู้ชายที่เขาชอบโบ๊ทเนี่ย เขาจะบอกเลยว่าเขาอยากจะรู้จักโบ๊ทต่อ อยากจะเจอโบ๊ทอีก โบ๊ทปฏิเสธนะคะ ผู้ชายที่โบ๊ทชอบเขาไม่ชอบโบ๊ทมีไหม ไม่มีนะคะ <laughs> สวยกับมิสเตอร์เองนะคะ เราเจอกันครั้งแรกเนี่ย เราไม่มีการถามว่าเราจะติดต่อกันต่อไหมไม่มีนะคะ เพราะโบ๊ทกับมิสเตอร์เนี่ยคุยกันก่อนที่จะเจอครั้งแรก หลายสิ่งหลายอย่าง คุยจริงจังว่าเราเนี่ยรู้จักกันทำความรู้จักกันเพื่อจะแต่งงานและใช้ชีวิตด้วยกันนะคะ ใครที่คุยกันก่อนที่จะเดทแรก เป็นเรื่องเป็นราวครอบครัวชีวิตแล้วเนี่ยเมื่อคุณเจอเดทแรกแล้ว ถ้าไม่ใช่คุณต้องบอกเขาเลย ผู้ชายเขาอาจจะบอกหรือไม่บอก ตรงนี้โป๊ตบอกไม่ได้นะคะ คุณต้องรู้สึกได้ด้วยตัวเองนะ ใครที่คุยกัน เจอกัน ผู้ชายก็ชอบ ตัวคุณก็ชอบ จะมีบางสิ่งอะที่ทำให้ต่างคนต่างรู้ว่าหลังจากผู้ชายกลับไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ใครที่ไม่รู้อะไรเลยนี่แหละที่ป้าโอ๊ตมาบอก คุณไม่รู้อะไรเลย แล้วตัวคุณเองชอบเขาไหม ถ้าตัวคุณเองก็เฉยๆ ไม่ได้รู้สึกว่าจะเสียใจถ้าเขากลับไปแล้วเขาหายไป ก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะคะ ไม่ต้องถาม ถ้าคุณอยากรู้ถามได้ พอถามแล้วถ้าเขาตอบรับแล้วคุณไม่ชอบเขา คุณจะได้ปฏิเสธเขา ถ้าถามแล้วแล้วเขาไม่ตอบรับ คุณก็จะได้ไม่ต้องรอรอรอ เอ๊ะทำไมเขาหายไปไง ถามได้เลยนะคะ ใครที่พูดคุยมาเจอเดทแรก แล้วก็รู้ทั้งสองฝ่ายว่าหลังจากที่ผู้ชายกลับไปแล้วเนี่ย จะมีการติดต่อกันต่อไปแน่นอน ไม่เป็นห่วงค่ะ เป็นห่วงคนที่ไม่รู้อะไรเลยนี่แหละ และเดทแรกนะคะโปรแนะนำคุณอย่าเพิ่งไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเขานะคะ การมีเพศสัมพันธ์นะคะ ที่ไม่ได้ร่วมเพศทำได้โป๊ดูมาจากหนังฝรั่งล่ะ มีหลายคนนะคะ เขาก็รักกันชอบกัน แต่ผู้หญิงยังไม่พร้อมที่จะมีเพศสัมพันธ์ เขาก็มี การทำอย่างอื่นที่ไม่ต้องร่วมเพศนะคะ บ๊วยไม่ได้เป็นคนแนะนำเรื่องเพศศึกษาแต่อย่างใด บ๊วยมาพูดให้ฟังเฉยๆว่าการมีสัมพันธ์ทางกายไม่จำเป็นจะต้องร่วมเพศนะคะ คุณอยากมีความใกล้ชิดกับผู้ชายได้ แต่คุณต้องควบคุมตัวเองให้ได้ด้วยนะคะ อย่าพึ่งมีการร่วมเพศในเดทแรกนะคะ ถ้าผู้ชายเขารอไม่ได้ คุณก็พิจารณาเอาเองว่าคุณจะต่อกับคนนั้นหรือเปล่า เดทแรกนะคะ ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าหลังจากเขากลับประเทศแล้วเนี่ย เขาจะติดต่อกับฉันไหมนะ ถามเขาก่อนที่เขาจะกลับนะคะ ถ้าเขาเป็นสุภาพบุรุษ เขาจะบอกคุณเลยว่าเขาโอเคกับคุณหรือเขาไม่โอเคกับคุณ ถ้าเขาตอบสองแง่สามง่าม คุณก็ต้องคิดแล้วว่าสองแง่สามง่ามไปทางง่ามลบหรือง่ามบวกนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขา เฉยๆ เขาติดต่อมาฉันก็ติดต่อต่อ ถ้าเขาไม่ติดต่อมาฉันก็เดินหน้าต่อไปหาคนใหม่ ไม่ต้องถามก็ได้ หรือถามก็ได้แล้วแต่ แต่ถ้าคุณไม่ชอบเลยนะคะ คุณไม่ต้องถามอะไรเลยก็ได้ หากผู้ชายไม่พูดอะไร ถ้าผู้ชายบอกว่าเขาชอบคุณ คุณก็ปฏิเสธเขาไปเลยนะคะ จบเดทแรก <laughs> ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มีอะไรที่เอ๊ะ ไม่มั่นใจ อยากจะให้โบ๊ทเนี่ยช่วยคิด ช่วยแนะนำ คอมเมนต์เอาไว้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข บาย สวัสดีค่ะ